มีดอก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับครอบครัวราศีตอนที่หนึ่งค่ะ
ผมอบรมยี่สิบมื้อ
ตอนที่เรากำลังจะย้ายบ้านเนี่ยโอเค เด็กๆขึ้นรถกันหมดแล้วใช่ไหมไหนดูสิโอ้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 
บอกว่าอย่าลืมไปยืมเมียตั้งห้าพัน
มนุษย์ ส่งขึ้นในซีมนุษย์
บอกไป
ทำไมถึงไม่เข้าที่อ่ะ
มันต้องเฮ็ดแต่ความเมีย
เมลอนเมลอน
ทางนั้นทางนั้นทางเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ดีแล้วไผ
เบอร์เต
พาขึ้น
มันน่ะ
สเปเซเมลอน
รถนะเด็กๆนี่
เดี๋ยวนี้ผมอบรมผมยืมเมียไปตั้งห้าพันพุ่นน่ะ
ครอบครัวเราค่อนข้างเออไหนเลย
เอาไปคืนเขาก็บอกไปเลย
มนุษย์มนุษย์เอสเปกตบิติกมนุษย์
ทุกคนขึ้นรถแล้วก็ ดีแล้วใช่ไหมโอเคงั้นไปกันเลยนี่ครับ
Help me
เป้าหมายคือที่ไหนจ๊ะ
เอาก็สิไปกินใส่มาเฮากินข้าวแล้วแหม
เอาเหรอ
ใช่ กินข้าวแล้ว
โอ้ยพ่อไปกินกล้วยร้านนั้นเท่าแล้ว
ไปวังยาวไปไปกินวังยาวพุ่นโตน่ะ
เน็ตนี่
โอ้ยฝนยานฝนตก
ไปซื้อแหม
โอ้ยเอา
เอาเน็ตมา
เอา
กินกล้วยร้านนี้บ่ได้กินกล้วยสองมื้อแล้ว
เอา
เน็ต มา
สามมื้อแล้ว
โอเคนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะขับรถไม่เก่งเพราะ
ขอเน็ต
ไม่อยาก
ฉะนั้น
หน่อยสิมนุษย์
ค่อยเป็นจังซั่น
โอ้ย รถล้อติด
มาเน็ตมาเน็ต
พ่อคะเมื่อไหร่เราจะถึงนะคะ
ลืมเติมน้ำมันไป
อีกห้าร้อยนาทีจ้าโอ้ย เอา
วิ่งดีร้อย
เอาติดอะไรอีกเนี่ย เอา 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 ติดถนนใหญ่เออ
เอาพี่ต่อ ไทย
ขึ้นได้ โอเค
เอาเร็ว
ไหน
ต่อยัง
ยัง
วันนี้เราเดินทางลงมาจากเขาจริงๆแล้วบ้านเราอยู่บนเขานะทุกคน แล้วเราก็เดินทางลงมา
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ไปกัน
บัดใดสิเป็นคนดี
เธอเป็นอะไรบัด
เราบ่รู้จัก
ไม่รู้
เราบ่เคยส่งเสีย
อ่าตรงนี้นะโอเค
วันนี้เราแฮ่งสิบาปตื่มเลยแม่นมื้อนั้นเราก็เว้าให้ย่าฟังแล้วแต่บ่รู้ว่าย่าเว้าให้ฟังบ่บุนี่
เรากำลังจะอุ้ยมันชนหลายรอบแล้วนะเธอ
บัดนี้ที่เราสิเว้าให้ฟังโดยตรงเลยแล้วบัดนี้
สิบโมงฉันออกเดินทางจะเก็บของ
แม่ การเนี่ยบ่เคย
เรา
กับเออ
บอก
สิเว้าให้ฟังโดยตรงเลยหลวงพ่อบ่ต้องไปหาเขาดอกเขาบ่มีแนวสิเว้ากับหลวงพ่อ
ก็คือ คนเชื่อไหมว่า พ่อมีเงินเก้าพันลูกมีเงิน ห้าล้าน
เว้าให้ฟังอีหลีบัดนี้มันขี้คร้านเว้าแล้ว
งงไหมเพราะอะไร
คนเราต้องสื่อสารกันตก
คือวาวาคือจะบอก
ความ
สิมาหาเขาเนี่ยเขาบ่มีแนวเว้านำแม่นสิโทรมาหาเงินเขาก็บ่มีดอกแต่เขาเลี้ยงปลาเขาก็สิตายแล้ว
นะเออเออ อ่ะเออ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  คือวาวานี่ ให้ดูวาวา วาวาเนี่ยเป็นเด็กที่ทำงานออนไลน์นะทุกคน
มันมีลูกสองคนพุ่นลูกมันก็ป่วยเป็นตั๊กแตนบอกไป
แม่น
ทำให้นางค่อนข้างมีเงินเยอะนี่ วาวาก็คือคนที่กำลังนอนกอดเด็กอยู่นะ
ทำงานหาเลี้ยงเขา
เด็กที่ชื่อว่าฟาง
เออเจ้าของได้เลี้ยงเขาเขายังว่าใครแน่บ่ล่ะ
อันนี้ก็คือวาวานะ เออ นั่นแหละ วาวานางเป็นเด็กที่ค่อนข้างชอบทำงานออนไลน์
มันก็ช่วยได้อยู่พ่อเจ้าของ
โอ้ยราคาเอ้
ช่วยตลอดบ่ได้
ยลูก
แต่ว่ามันสู้
เฮ้ยอย่ามา
บ่ได้
มีความกอด
บังพ่อได้ไหม
มันบ่มีความผูกพันปานนั้น
พ่อกำลังขับรถ เออ มามามาเอ้ย
เรายังเรายังผูกพันกว่าน้อง
สู้กันบ่ได้
ซึ่งปันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใครยกตัวอย่างให้ราคาขึ้นมาอยู่ด้านบน
เราเดะแต่น้องเรามันบ่มีเลยเดะ เรื่องมันดับเลยดำก็ระดับหนึ่ง คุณนี่บ่มีเลยแม่นบ่
เพราะค่อนข้างที่จะยากเลยแล้วก็รถเคลื่อนตัวช้าด้วย
เรื่องมันบวกเป็นความเกลียดชังแล้วพร้อม
อุ้ย เอ้ยไม่ได้แล้ว
สร้างบาปให้มันตื่ม
อุ้ย เฮ้ย ตำรวจจะจับไหมเนี่ย
ไอ้ดำมันยังเกลียดคุณกว่าเราเดะ
ตำรวจจะจับไหมเอ่ย เมื่อกี้เออ
คุณบ่ดีเลยเดะคุณน่ะ
ทำเป็นไม่เห็นกันแล้วกันนะ
เอาว่าเครียดมันบักใส่หน้าแข้งเลืยเดะเพียงยายหมอนเลย
อ บ เอ อ เลี้ยวสวยๆ อุ๊ย
คันบ่ได้ว่าว่าข้อยบ่งึดแล้วนี่ อย่าไปบอกประมาณเลยคุณ
เข้าเขตชุมชนค่อนข้างที่จะยาก
บ่เว้าซั้นก็บ่ถูกดอกเพิ่นก็เป็นพ่อนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นสิมาซื่อซื่อก็บ่ได้เข้าใจบ่
อ่ะโอเค มันต้องไปทางนู้นแล้วแหละ โอเค
เว้าคือเว้าก็บ่ได้ก็ช่วยเหลือบ้างตามสมควรแต่นี่มันบ่ตามสมควรไง
คือตอนนี้คือ
เขาบ่มีเหตุเป็นผลพร้อมหนึ่งคือไปลูกรักษาพยาบาลก็ฟรีอยู่แล้วตามสิทธิ์
อุ๊ย
แม่นสิไปคลินิกเฮ็ดหยังก็ต้องไป
เออ save ไปได้แหละ
ไปคลินิก
save
โรงบาล
เฮ็ดหยังแต่แต่ตัวเขาเองเขาไปคลินิก
ไว้ save ไว้
เออ เลาก็อ้างเหตุผลอีกว่า อั่น คลินิกนี้มันถูกไปถูกกับโรคนี้ว่าเดะ
โอ๊ยตาย
บ่มีดอกมีแต่โรงบาลล่ะถูกเนี่ย
เราก็ คือตอน
เจ๊เขา
แต่ว่า
เนี้ยถ้าแม่นเราบาปเราก็บาปแล้ว
จะเดินมาทางนี้อ่ะ
เราบ่เชื่อที่พ่อเราเว้าเดะ
บ่เชื่อเนาะก็บ่เชื่อเนาะ
เอาไงดี
ก็บอกว่าไปหาหมออยู่โรงพยาบาลไปคลินิกเฮ็ดหยังแต่พวกผมพวกผมแฮ่งลูกพวกผมตั่วแฮ่งลูกกูตั่ว
อุ๊ยเธอแล้วฉันต้องมาบ้านคนอื่นโอเค
บ่เคยไปคลินิกจักเที่ย
ก็ยังบ่เคยไปคลินิกจักเทื่อลูกพวกผมเลยเดะบ่ได้ว่าพวกผมเดะลูกเลย
อ่ะ
แต่แต่ไปเข้าคิวฉีดวัคซีนก็ลูกไปเข้าคิวฉีดวัคซีนนำคนธรรมดาในบ้านเนี่ย
เออเออเออ อุ๊ย อ้ากว่าจะรอดโอเค
น้อยก็มีข่าวหน้าหนึ่งเพราะว่า
มา เรามาถึงบ้านใหม่กันแล้วเด
เพราะว่าไป็
กๆ มาเดี๋ยวพ่อจัดแจงให้
น้อยก็มีข่าวหน้าหนึ่งว่าทำคลิปอนาจารอิหยังสักอย่าง
อ่าทุกคนลงมาจากรถ ลงมาจากรถบ้างราคา
ลัก ย้านแต่ลักของวัดอย่างเดียว
ยายสอน สอนจัน เด็กๆครบยังเนี่ยโอเคครบแล้ว
บอกเลาตามอย่าง บ่ว่าบ่ช่วยเดะก็ช่วยตามสมควรแต่ว่าบ่แม่น
โห ทุกคนบ่นกันใหญ่เลย ทำไมช้าจังคะทำไมทุกคนสตันล่ะ
นี่แล้วเราต้องให้ปัญหา
เราก็เว้าให้เลาฟังแล้วว่าภาระเรามีหยังแหน่
เอามาเข้ามา
เว้าแต่โดนแล้วก่อนที่เลาสิมา
คือ
เพิ่นใช้
โอเค
หนี้ก็ทันเบิด
อ่ะ
หนี้ที่ก็ทันเบิด ลูกก็เรียน
มา โอเค แล้วทุกคนเราจะ
ค่าเทอมก็
โอเค
สองคนก็
เอาฟังพ่อไว้นะ
สี่หมื่นแล้ว
ห้องกับพ่อของแม่จะอยู่ด้านล่างแล้วก็ห้องของมะพร้าวแล้วก็ฟางด้วยนะส่วน
ต้องเว้าความจริงเพราะว่ามันจั่งจบว่าเว้าความบ่จริงมันก็บ่จบหรอกเว้าได้เว้าความจริงต่อกันมันบ่จบ
ยายสอนก็จะอยู่กับ เอ่ออยู่กับผมนี่แหละ เออ แล้วก็
ความจริงทุกอย่างแล้วความจริงมันเจ็บปวดเสมอล่ะแต่มัน
ว่าว่าหนู ห้องหนูอยู่ด้านบนนะ
ถ้าเราเว้าความจริงต่อกันมันบ่จบ
อุ๊ย
เราบ่ถนอมคือโตเราบอกโตแล้ว โตก็ถนอมมาจนสุดท้ายก็เว้าความจริงอยู่ดีเว้าความจริงแต่แรกเลยปั๊วไปเลย
เน็ตแรงมาก โอ้ย โอ้ยหยุดหยุดหยุดนี่ก่อน
Teacher แอร์ไปทำเองเหอะ
ให้เพราะหยังบ่ให้เพราะหยังแต่แรก
อย่าเพิ่งคุยกัน อย่าเพิ่งคุยกัน
จบไปแล้ว นี่เลายังคิดว่าโตแบบเยื่อใยเดะนี่น่ะเลาบ่คิดว่าเราเฮ็ดตามควรมนุษย์โลกเดะเนี่ย
เงียบเงียบ
ไปทำเองเหอะ Teacher แอร์
เงียบ
เรานี่มีเมตตาคือเขาอยู่แล้วเป็นหยังเราบ่มีเมตตา
เงียบ อ่ะ ค่ะอย่าหนูขึ้นไปด้านบนนะคะพ่ออ่ะ
แต่ว่าหั้นสิเป็นจั่งซี้บ่ได้เนาะเจ้าของก็ต้องอยู่ตามสมควรเจ้าของเนาะ
ห้องน้ำอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นลงมาอาบน้ำด้านล่าง
บ่มีเหตุมีผลเลยสิเว้าจั่งใด
โอ้โห ห้องใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เว้าความจริงมาติล่ะว่าไปติดหนี้ผู้ใดไว้
อุ๊ยเป็นห้องส่วนตัวซะด้วย มีที่พักต่างอากาศเหรอเนี่ย อุ๊ย
เว้าความจริงมันต้องเว้ากันเลย
สบายสบายมากห้องฉัน
จบเลย
งั้นฉันนอนเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวพ่อค่อยเรียกมา
ไปหาหมอให้เขาไปหารักษาพยาบาล
โอ๊ยแต่อั่นอยู่อั่นหมู่บ้านก็ได้ไปฮอดติดหนี้เพิ่นฮอดสองหมื่นแต่ติดจั่งใดได้ฮอดสองหมื่น
ฉันว่าฉันเล่นคอมดีกว่าฉันทำงานดีกว่าฉันจะได้เงินเพิ่ม อ่ะตืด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 
ติดหนี้ในหมู่บ้านนะ
แม่น
ติดหนี้ผู้ใดที่ในหมู่บ้าน
โอเค
มื้อนั้นที่ถูกลอตเตอรี่ที่เราเว้าให้ฟังอะ
พ่อสั่งแล้วงั้นฟังเราไป อ่า
เอาเงิน
เราไป
ส่วนหนึ่งไปจ่ายหนี้เดะน่ะ
เล่นคอมกันเถอะ
เราก็เลยบ่ได้ถามว่าหนี้อิหยังติดเพิ่นตั้งสองหมื่นเนี่ย
นั่นสินะ อืบ
เออ
อ่ะ เธอเล่น
เฮาว่าก็สิเป็นหลายอย่างอยู่แล้วพวกเขาสิไล่หนีเฮาว่า
เออเล่น อ่ะเธอ เธอไม่นั่งเหรอ
ไอ้
อ่ะโอเค
ก็สิเรื่องเงินนี่ล่ะเรื่องหนึ่งเฮาว่านะ
แม่โอ้ยเอาดีบ่
อ่ะงั้นยายจะพาน้องราคาไป
ของให้ของมันเป็นเอาดีธรรมดา
นอนก่อนนะจ๊ะ สะใภ้แม่แล้วก็ลูกแม่เอ้ยโอเค
ผู้ใดสิเป็นนั่งกินนอนกินอยู่ซื่อเนาะ
มา โอ้ยละเอ้ยน่ารักจริงๆโอ้
ได้ตรรกะได้คิดเด้อ เฮาว่า
นอนนะลูกนอนนะ
เจ้าของบ่ดีอีหลีนะ
อืม
พระทุกมื้อนี้แฮ่งข่าว
อ่ะ นอนละ
เยอะแยะมากมายนะ
โอ้ ยายลืมบอกให้กล่อมนอน
โอ้ย ปวดหัวนำอยู่ดอก
ตอนนี้ปันยังขี้เกียจอยู่มันขี้เกียจตัดต่อนะทุกคน
จะมีกรรมอิหยังมันยาก
มันก็ขอนิ่งๆ
บ่ได้มีกรรมหยังดอก
นำพ่อเจ้าของอีกนะ
โอ้ย
บ่ได้มีกรรมหยังดอกพ่อมันโอเคแล้วแต่ไป
เหนื่อยละ ไปนอนก่อนเลยแล้วกันโอ้ยเดินก็ช้าเลยยายเอ้ยเดินก็ช้าช้า
พ่อเลารู้สึกเจ้าของเลาหลงเจ้าของบักคักพ่อโตแล้วเลาหลงเจ้าของบักคักเลย
อ่ะ นอนดีนี่แหละ
ติดยาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้
โอเคมา
ที่เฮาย้านตอนนี้ เรื่องติดเลขติดหยังนี่คิดว่าติดแท้ล่ะ
มาคุณทำอาหารกันแล้วกันนะ
ติดเลขติดหนี้ ติดแท้
เออเดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าห้องอาหารนะ
แต่ว่าย้านติดยาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้กับหลวงพ่อหงอะ
ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
ค่ะ
หาตัวใดก็ตีตัวอ้วนมันสิไปเต้น
โอเคนะครับคุณอยู่ตรงนี้นะ
เว้ยเปลี่ยนแล้วเนาะ
ค่ะฉันจะทำอาหารข้าวเย็นละ
เป็นยากอยู่นี่น่ะ
คือเออข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงฉันลืมไปเลย
ถ้ามันเป็นคือเฮาว่าอีหลีนั่นล่ะ
ใกล้ถึงเวลาเที่ยงของเด็กๆแล้วเราลงมาจากเขาตั้งแต่
เปลี่ยนเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง
ตีเที่ยงคืนแน่
นี่นะคะบ่ลืมอีวันนั้นเลย
ครับ
ควบคุม
หนีไม่พ้นเลยเหรอ
จริงๆแล้วพวกเราเคยอยู่เขา
เป็นกรรมกับยาอีกแล้วแม่หัวใส่มาอยู่เสีย
สุริจา แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราลงมาแล้ว
มื้อนี้คนหลายเพราะเขาแข่งกีฬา
กีฬาหยัง
อนุบาลประถม
ยายสอน
ภาคอีสานเขามาสารคามนี่
มาอะไรเนี่ย ก็เหนื่อยนะจ้าเลี้ยงเด็ก
คนก็หลายรถก็หลาย
อ่ะอย่าไปดูลูกๆกันก่อน ไหนดูสิ
อนุบาลแห่งประเทศไทยมาแข่งกีฬา
โอเค
แข่งอยู่สนามกีฬาเนี่ย
เด็กๆ อ่านหนังสือเนาะโอเค
มาแข่งอยู่สารคามไปไปใส่ที่ราชภัฏ
ก็คือเรามีห้องครัวสองห้องนะก็คือค่อนข้างที่จะรวยเลยเรา
แต่ว่างานเลี้ยงอิหยังเขาจัดอยู่ อนุบาลหมด
อ่า
รวยมาก อ่ะ งั้นผมไปทำงานก่อนนะคุณ ขอบคุณนะครับที่เพิ่มเงินเดือนผม ไม่ต้องห่วง เพิ่มเงินเดือนให้เสมอเลย
โอ้ได้ไปวังยาวอีหลีร้านก้อยนั่นบ่เปิดบ่
ครับ
ร้านก้อยทางออก
เอาเพื่อน โครงงานวิชาการทำเสร็จแล้วหรือยังล่ะนะ เอ้าเอาไปไว้อยู่ที่นี่
เอ้ยบ่ฮอด
ไม่รู้ดิ ก็พยายามทำอยู่
ก้อยนี่ละปันกินเมนูย่าง
อุ้ย
แต่ต่อยัง
ผู้ชายดีๆอย่างเองอะ
นอกจากว่าเมนูย่างบ่เหลื
หาได้ยากนะเนี่ย
อย่างรวมกัน กับอะไรอ่ะ
ข้าวผัด
จืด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 
เหรอแล้วปันกินอะไร
เอ้ยน่าเบื่อจัง
แม่ปันก็กินข้าวผัด
ฉันอยากไปเปลี่ยน
เหรอ
ใช่
ชุดแล้วแฮะแล้วฉันจะไปเปลี่ยนชุด
มันไม่อยู่ท้องเหรอไอ้อ้วน ไม่ว่ามันกินข้าวผัดอยู่ท้องมานี่
ก่อนนะ
ไขมันไง ปัน
อ้วน
ปันลดหุ่นอยู่ใช่ไหม
มาอยู่รถทำไมไร้สาระพ่อบอกแล้ว
เออพี่ขอเปลี่ยนชุดนิดนึง
บ้าบอเลย
เอ้า อะไรกันเนี่ย ผมงง เออฉันงงเลยเนี่ย ฉัน ฉันมาอยู่กลางสี่แยกได้ไงโอ้แต่เวลาจบแล้วไปป้าทุกคน เราก็วาวาก็งงอยู่ว่า เอ้า ฉันวามากลางสี่แยกได้ไง เมื่อกี้ทุกคนเห็นจริงเลยนะ ก็คือแบบมันวามากลางสี่แยกเลย
มันใหญ่ นี่มันกินอยู่กันต่อใหญ่เลย
โอเค ก็เลย
หวานไปกินย่างรวมแล้ว
เย้